แต่ก่อนหน้านั้นนะให้ผมไล่ ของสกลนครที่เดียวมท.เข้าใจว่าผมพูดภาษาอีสานได้ แต่ทีนี้บางทีผมพูดภาษาอีสานบางที ถ้าผมสื่อสารไปเป็นภาษาอีสานปั๊บ บางทีไปแทบไม่เป็นนั่นอาจารย์ เข้าใจไหมล่ะฮะ มีการเลยนิดหนึ่งนะ เข้าใจไหม และนี้มันมีในเรื่องของบัตรเครดิต แล้วก็1669วันที่ผมสอบสวนเป็นการคุยกัน คล้ายๆกับแง้มหูฟังอย่างนี้ อยู่ที่โรงพักสกลนคร ทั้งหมดหลักฐาน แล้วยังมาเล่น ตลก ที่จังหวัดกรุงศรีอยุธยา หรือว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในการเผาของกลางในที่นี้ก็คือ ยาเสพติด แม้กระทั่ง ไอ้รถที่ถูกชนมา โดยมีนายสงกรานต์นามอาสา แล้วก็พรรคพวกเพื่อนฝูงอีกจำนวนหนึ่งอยู่ที่สกลนคร เอาดีๆหน่อยนะคุณ ดอทคำในบุญชื่อเล่นนะ มาจับกูเลย กูโหลดลงตรงนี้หมดแล้วเลย นะ จับกูไปเมื่อไหร่ปุ๊บ กรุณาโทรหา ญาติโกโหติกา ยาย12 สิงหาด้วย นะ กูบอกแล้วว่ากูจะเอามึงวันไหนก็ได้ บักประพจน์ ช่างดี บักประพัฒน์ช่างดี แล้วก็ทหารเสือราชินี หรือแม้กระทั่ง ไอ้คนขับรถ ที่ต้อนรับ หรือตามเสด็จพระองค์ท่าน ที่วิ่งเกิน180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ให้มึงจำไว้ อื่นๆอีกเยอะแยะ นะ